สวัสดีครับพี่น้องมาพ่อครับซ่องยันค่ำคือเก้ามันนี่มันนี่มาแปลกแน่จังหน่อยกินข้าวเจ้า ไอ้ปลาทูซื้อมาแต่ไม่กองมันเหลือก็เลยเหลือส่งโตก็เลยซื้อข้าวเจ้ามากินครับมันเป็นน้ำคุกคิกแน่จังหน่อยผัดผักกระเฉดน้ำ แล้วก็มีเนี่ย แก้วกะปิ เซบักแข้งแล้วก็มีบักถั่วพูกินกับอ่า แปลกหูแปลกตาแน่หน่อยครับเนี่ย อืมแก้วปีก็ตำเองไงใส่แข้งไปน้ำไง หวยไปด้วย ฝีมือเจ้าของนี่ไม่ธรรมดานะ เฮ็ด ได้ทุกแนวอีสานก็ได้ไทยก็ได้ เฮ็ดมั่วๆแม่งสั้นน่ะยากระแซ่บก็ ผัดกระเฉดที่มีน้ำแดงหน่อยมักแบบนี้บ่มักแบบแห้ง เรียกว่าเฮ็ดหมูกรอบ เสียเวลาค่ะเฮ็ดได้ผัดแต่มันก็เฉดกับทอดปลาดุกเอ้ยบ่แม่นทอดปลาทูซื่อ หมูแกงกรอบดีครับ ปลาทูหอมมัน สั่งมาจาก แม่กองโดยตรงเลย หวยไปเลย บ่เสียบไปหาหมอรอด มันบ่เสีย อืม แล้วก็เสียนี่กินเล่นก็แซ่บ ไปกินอยู่ร้านนี่พระเกษตร จานเดียวนี่เป็นร้อยนะ อยู่ร้านก็ต้ม ให้กินเองยี่สิบบาท ซื้อแต่พระเกษตรซื้อเครื่องปรุงมี จัดเอง อืม อืม อืมขออนุญาตใช้มือ ก้างไหล แต่ว่าก้างน้อยๆมันกรอบแล้วบดอย่างเดียว เรนซ่องยันคำ กินข้าวเหนียวข้าวเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์คลิปช่องยันคำเนี่ยนะ อืม ได้ยอดวิวก็ได้ยอดวิวก็ลงให้เขาละ เฮ็ดเอามวน กับเฮ็ดเอาหมูจังไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ละ